สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้ขอนำทุกท่านมาชมรถ Toyota Mighty X ครับ คันนี้เป็นรถปี สามแปด นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซล เครื่องดีเกียร์ดีเหยียบพุ่งๆกันเลยครับ สีสันรอบคันยังเงางามอยู่เลยนะครับ รถใช้งานปกติเจ้าของเดิมดูแลเป็นอย่างดีครับ ดอกยางดีทั้งสี่เส้นขับได้อีกยาวครับ ระบบไฟรอบคันติดครบทุกดวง สำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนขนเงาะมังคุดละมุดลำไยฟักแฟงแตงไทย แนะนำคันนี้เลยครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับไม่ดันไม่ไหลไม่หอนเครื่องแห้งเงียบๆเลยครับรถไม่เคยชนหนักหรือจมน้ำใดๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิม ระบบของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้แล้วครับทุกท่าน มาดูภายในกันบ้างนะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกติแอร์เย็นฉ่ำเลยครับ คันนี้ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่สารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ ท่านใดที่สนใจโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับ จนกว่าท่านจะเช็คดูให้มั่นใจก่อน ด้วยความปรารถนาดีจากช่องรถยนต์มือสองภาคใต้ครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับ เมื่อเวลามีรถสวยๆ ราคาถูกๆ ท่านจะได้ไม่พลาดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ